เมื่อเดินทางมาถึงนะครับยอดจะไปยอดภูเรือนะครับจะเดินก็ได้นะครับขึ้นรถก็มีรถให้บริการนะครับ โฟร์วินจอด อาจจะเรื่องปัญหาเรื่อง การจราจรเนาะประมาณนี้นะครับ ใช้เชฟโรเลตโคโลราโดโคโรราโดครับ ว่าไงค่าบริการเท่าไหร่
ขึ้นสิบบาทลงสิบบาท
อ๋อขึ้นสิบบาทลงสิบบาท
งั้นเราขึ้นอย่างเดียวลงเดินมา
ลงก็เดินมาโอ้ซื้อ
โลหนึ่ง
ซื้อเวลาเหอะ
หนึ่งโล
ถ้าชิลก็เดิน
หนึ่งกิโล
เออ ถ้าเราเวลาน้อยเราก็นั่งรถดีกว่า ถึงแล้วครับยอดนะครับก็จะมีรถนะครับขึ้นและลงนะครับมารับนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูเรือครับ สุดหนาวในสยามตอนนี้สิบเจ็ดเหรอ ไม่ใช่มั้ง น่าจะประมาณสักยี่สิบห้า อันนี้เขาจะบอกว่า น่าจะหนาวประมาณไหน จุดชมวิวครับ ภูเขาโดนมาดอเนี่ยเนี่ยโดนมาดอ ภูผากบ โน่นมั้งอ่า ภูเขียวโน่น นี่หมอกหรือควันมันเนี่ย ภูเขียว ภูศาสตร์เนี่ยภูเพียบเลยนะ ภูศาสตร์ลูกไหนอ๋อลูกนี้ลูกนี้ ภูโปก นี่ขึ้นไปได้ offroad ภูเปาะ ตรงไหนวะเนี่ย ภูผาหาดไทย แถวนั้นอะ ภูข้างนี่ไปมาแล้วเนี่ย ภูโปกภูข้างไปมาแล้วผาซำทอง ผาหล่นน้อย อันนี้ offroad อันนี้ offroad ไปมาละ ยอดภูเรือครับสูงจากระดับทะเลปานกลางหนึ่งสามหกห้าเมตร มีทางเดินแบบไปชม ผาโน้นผานี้นะครับสองร้อยห้าสิบเมตรบ้างหกร้อยเมตรบ้าง ใครใครเดินเดินครับใครเดินไม่ไหวครับ อย่าบ่นครับนั่งรอ โอ้ยเดินมา สองร้อยห้าสิบเมตร เหนื่อยสองร้อยห้าสิบเมตร ก็ไปมีอีกนะ อีกสี่ร้อยห้าสิบอีกสามร้อยห้าสิบเมตรผาอะไรนะหญ้า
ไผ่
ไผ่ อ๋อก็ได้เห็นอย่างเงี้ย โอ้นี่ก็มีทางไปหมู่บ้าน offroad ป่ะเนี่ย เออน่าจะเป็นทางดินนะ ลัดเลาะไปเรื่อยๆบ้านอะไรวะนะ หินพระศิวะครับ ลักษณะหินแบบนี้นะครับมันจะ ภาคอีสานมีเยอะครับ เมื่อประมาณสี่ร้อยล้านปีที่ผ่านมาบริเวณนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนสี่ร้อยล้านปีเลยนะครับพอมีการยกตัวเป็นที่ราบสูงอีสานประกอบด้วยหินทรายเป็นส่วนใหญ่ ด้วยแรง น้ำฝนแรงลมได้กัดกร่อนส่วนที่อ่อนกว่าออกไปเหลืออยู่จึงกลายเป็นหินมีรูปร่างแปลกอัศจรรย์ อีสานก็จะมีลักษณะแบบนี้เยอะนะครับถ้าท่านมาเที่ยวภาคอีสานนะครับก็เหมือนกับเป็นหินสองก้อนวางอยู่บนอีกก้อนหนึ่งนะครับ ที่มุกดาหารก็มีนะครับ มีหลายที่ครับลักษณะแบบนี้ บางครั้งก็เป็นรูปต่างๆอันนี้คือยอด ภูเรือครับอำเภอภูเรือ จังหวัดเลยแต่อย่าเลยนะครับต้องแวะครับ สนับสนุนโดยบก.วิเชษฐ์คาราวานสนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศติดต่อ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด